สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊มอยอีกเช่นเคยนะจ๊ะ อ้าววันนี้ก็ยังคงอยู่กับ Spin 9 หน้าจอสีฟ้าๆแบบนี้ อยากจะบอกว่า Spin 9 มีแบบว่ามีครบอะไม่ว่าจะเป็นสล็อตคาสิโนโป๊กเกอร์กีฬาหวย ใครชอบเล่นอะไรยังไงก็ไปเลือกเล่นเลือกหากันได้ตามอัธยาศัยเลยนะจ๊ะ แล้ววันนี้เจ๊ก็ยังคลั่งไคล้อยู่กับค่ายโจ๊กเกอร์ Spin 9 แบบว่ารวบรวมทุกค่ายเกมไว้แบบที่นี่ที่เดียวจบ แต่ช่วงนี้แบบว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบเล่นค่ายโจ๊กเกอร์มากๆเลยแล้ววันนี้ก็จะมาเล่นเกมอะไรให้ทุกคนได้ดูดีนะ เกมนี้ไหมยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน ไม่รู้ว่าน้องจะเป็นยังไงสำหรับเกมนี้เราก็มาลุ้นพร้อมๆกันเลยแล้วกันเดี๋ยวรอน้องโหลดสักครู่นะคะ นี่ ฟรึบฟรึบฟรึบ กด play เดี๋ยวนะขออนุญาตปรับ bet ก่อนแล้วกัน อ๋ออลาดินเหรอ30 บาทไปเลยแล้วกัน สล็อต5แถวซึ่งครั้งนี้ไม่เคยเล่นนะเล่นครั้งนี้ครั้งแรกเลยสำหรับเกมนี้มาดูว่าเงินรางวัลเขาจะเป๊ะปังหรือเปล่า แต่ตั้งแต่กดมายังไม่แตกสักลาย <laughs> หมุนแจ็คพอตมาไหม โอ้โหสีม่วงเมื่อกี้ผ่านไปทำไมจ๊ะเธอ จะหยุดก็ไม่หยุดนี่ นี่ ต่อไหมนี่ คืออะไร scatter วาย โอ้โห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 คืออะไรเนี่ย ปึ๊บโอ้โหสวย คืออะไรไม่รู้เคยเล่นครั้งแรกโอ้โหดอกนี้ก็สวยจ้า ต่อไหม ปึ๊บ scatter นี่ มา นี่กดดอกแรกก็ปังกันเลยทีเดียวแลมไหมจ๊ะ ฟึบฟึบ ยังไงให้กดยังไง มา อ๋อ อะไรเนี่ย นี่บอม นี่ไป อะไรเนี่ย เล่นครั้งแรกอ่ะทุกคนยังงงๆอยู่ ใครเคยเล่นช่วยบอกหน่อย ไปต่อ คืออะไร เอาไป ปึ๊บวาย สวยคืออะไรอ่ะ ไปต่อเอ้ยสวยคืออะไรก็ไม่รู้แต่สวย ไปต่อ ต่อไหม คืออะไรรอบนี้ คืออะไรอ่ะเจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ย อ่ะ เลือกไปก่อนแล้วกัน 390 ให้เลือกกี่ครั้งเนี่ย 390 90 90 โห อะไรอีก อะไรอีก เปิด โอ้โห มาดูเงินรางวัลรวมทั้งสิ้นของเราวันนี้ 1,239 บาท Congratulations ได้มาแบบงงๆ ซึ่งเกมนี้ก็แบบว่าครั้งแรกของการเล่น ช่วงนี้แบบว่าคลั่งไคล้โจ๊กเกอร์มากอะทุกคน โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาหลุดอะไรตอนนี้ โอ้โห โอ้โห มา reload อะไรตอนนี้จ้าเธอ อ่ะ ไปกันต่อ นี่ เฮ้ย สวยอ่ะ ทุกคนไปเลือกเล่นกันเลยแล้วกันนะ เกมเนี้ย เกมเจ้าอลาดินเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าคือเกมอะไร แต่มันคืออลาดิน อ่ะ ไปเลือกเลยละกัน อยากจะบอกว่าเป๊ะปังมากทุกคน ไปเลือกเล่นเลือกหากันได้เลยทีเดียวนะจ๊ะ มันมา reload อีกรอบหนึ่งของเมื่อกี้ เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวรอมัน reload ไปก่อน เมื่อกี้ระบบมันหลุด เดี๋ยวเรามันซ้ำก่อนนะทุกคน ระบบแบบว่า มือถือเจ๊มันแบบว่ามีปัญหา สวยมาก จะบอกว่าสวยมาก เนี่ย ดอกวายนี่แหละสวยสุด สวยจ้า ไป สวยจ้า ไป สวยจ้า นี่ เลือก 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 นะ เพราะว่าเจ๊กดเลือกไว้แล้วเมื่อกี้ มันซ้ำระบบเกมมันรีโหลด 1,239 บาท บอกว่าเป๊ะปังมากๆเลยทีเดียวสำหรับรอบนี้ อ่ะ ไปไปไปรับเงินกันไป ใครที่แบบว่า เล่นแบบแล้วชอบอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าไปเลือกเล่นเลือกหากันได้เลยนะทุกคนจ๋าอยากจะบอกว่ามันเป๊ะปังมากช่วงนี้แบบว่าโจ๊กเกอร์เขาก็แบบว่าแจกหนักแจกกระจุยกระจายกันเลยทีเดียวนะแล้วบอกว่าช่วงนี้เจ๊ก็ชอบเล่นมากๆเลยสำหรับค่ายโจ๊กเกอร์นะใครที่ชอบเล่นเหมือนเจ๊ก็ไปสมัคร Spin9 แล้วก็เติมเงินสมัครแล้วก็เลือกเล่นได้เลยโจ๊กเกอร์มีแบบว่ามากมายหลายค่ายเกมให้ทุกคนได้เลือกเล่นเลือกลุ้นกันอยู่นะจ๊ะอ่ะมันจะเข้าอีกหรือเปล่าสำหรับรอบนี้เรามาลุ้นกันอีกทีนึงดูซิ ปรืบปรืบอ่ะดูซิมันจะมาอีกหรือเปล่ารอบนี้ปรืบ วายมาสวย ต่อไหม ฟืบต่อไหม ต่อไหม นี่ สวยสวย ไปเลือกเล่นเลยแล้วกันไปเลือกเล่นเลยแล้วกันบอกเลยว่ามันเป๊ะปังบอกเลยว่ามันเป๊ะปังฟืบนี่ นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วเธอจ๋ามาอีกแล้วไปสิจ๊ะ ถ้าจะเป๊ะปังขนาดนี้ก็ไปสิจ๊ะไป รึบ ต่อไหม ต่อไหม โอ้ยเสียดายจัง ปึ๊บ นี่สวย ปึ๊บนี่มา ต่อไหมต่อไหม ปึ๊บโอ้โหไม่ต่อเอาวายมารอบนี้วาย วายนี่แหละวายนี่แหละเปลี่ยน ปึ๊บนี่ สวย ต่อไหมทุกคนเอ้ยขอวายอีกหน่อยสิ มาอีกหน่อยสิ มาอีกหน่อยสิโอ้อะไรเนี่ย อีกรอบอีกรอบ ปึ๊บ มา ปึ๊บโอ้โห ปึ๊บ วายฉันชอบวายมาวายนี่แหละวายนี่แหละที่ฉันต้องการสวยค่ะทุกคน ฟันไปเลยฟันไปเลยฟันไปแบบเนาะๆเอ้ยสวยจ้าทุกคนสวยจ้าทุกคน ขออีกขออีกต่อไหมโอ้โหไม่ต่อเสียดายจังเลย อ่ะมา รอบสุดท้าย โอ้โหอ่ะ เลือกเลือกเลือกปึ๊บ นี่เอียง กันไปเลย เรียงคิวกันไปเลย อย่าบอกนะว่าได้60 บาท โอ้60 บาทจริงๆด้วย มาเงินรางวัลรวมทั้งสิ้นทั้งพัน 1,490 บาทอ่ะใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้ก็ไปเลือกเล่นเลยแล้วกันนะ เป็นแบบว่าเกมอลาดินอ่ะวันนี้เจลาไปก่อนแล้วเล่นให้ดูแต่เพียงเท่านี้ ทุกคนจ๋าบ๊ายบาย เป๊ะปังมากไปเล่นกันเลย สวัสดีค่ะ